เพื่อนๆมาดูกันครับ และนี่ก็คือผลจากการรับประทานถั่วฝักยาวเป็นประจำ มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY สำหรับใครๆที่สงสัยว่าถั่วฝักยาวนั้นมีประโยชน์แค่นำมาประกอบอาหารหรือเปล่าวันนี้เรามาดูคำตอบกันครับ ที่จะทำให้ทุกคนต้องมาตะลึง ถั่วฝักยาวที่เรานำมาทานกันบ่อยๆนั้น เป็นพืชตระกูลถั่วที่รับประทานได้แบบทั้งฝัก และสามารถรับประทานในขณะที่ยังเป็นผลอ่อน นิยมนำมาใช้ประกอบอาหาร และเป็นผักเคียงในเกือบทุกจานอาหาร ถั่วฝักยาวยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟเลต วิตามินซี วิตามินเอ แมกนีเซียม ทั้งยังมีไฟเบอร์สูง แต่คอเลสเตอรอลต่ำและแคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นอกจากนี้สารอาหารในถั่วฝักยาว ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็งบางชนิด หรืออาจช่วยในการดูแลระบบต่างๆของร่างกาย เช่น ระบบภูมิคุ้มกัน สุขภาพกระดูก ผิวพรรณ แถมถั่วฝักยาวยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก โดยมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนสรรพคุณของถั่วฝักยาว เราลองมาดูประโยชน์ที่โดดเด่นเป็นข้อๆกันครับ ถั่วฝักยาวมีสารต้านอนุมูลอิสระ ในถั่วฝักยาวจะเป็นผักที่มีวิตามินซีสูง จึงมีสารต้านอนุมูลอิสระมาก เพราะว่าวิตามินซีก็คือสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง ที่ช่วยในการป้องกันเซลล์ร่างกายไม่ให้ถูกสารพิษ สารเคมี อนุมูลอิสระมาทำลาย พร้อมกับช่วยลดอาการอักเสบต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย ประโยชน์ข้อถัดมา ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ถั่วฝักยาวจะมีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลที่ดีต่อสุขภาพ แถมยังมีไฟเบอร์เยอะ จึงสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ประโยชน์ข้อที่สาม ช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง เพราะในถั่วฝักยาวจะมีแคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัสอยู่เยอะครับ เมื่อธาตุทั้งสามทำงานร่วมกัน ก็จะช่วยทำให้เส้นผม ฟัน กระดูกของเรามีความแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ ประโยชน์ข้อถัดมา เชื่อหรือไม่ถั่วฝักยาวทำให้นอนหลับสนิทครับ ร่างกายของเราขาดแมกนีเซียม อาจจะทำให้มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับการนอนครับ เพราะแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นที่ช่วยบรรเทาอาการความเครียด และทำให้สมองผ่อนคลาย หากขาดไปก็จะทำให้เกิดความวิตกกังวลเครียดจนนอนไม่หลับ ดังนั้นถั่วฝักยาวซึ่งมีแมกนีเซียมสูง จึงช่วยให้ท่านนอนหลับได้สบาย แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็ควรดูแลเรื่องความสะอาด และสารปนเปื้อนเช่นยาฆ่าแมลงในถั่วฝักยาว ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก สวัสดีครับ